เจ๊ทำแบบนี้นะ
อืม
ตายแล้วจะทำสวนได้ไหมเนี่ย เออน่ะยุมาฮึด ฮึด
อึด
ฮึด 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 โอ้
โอ้ย
ย เกือบ ไปยุ่งตักเหี่ยวมันก็นาน
อืม ว่าพอแล้วหม้อนึงเนี่ย
เกินแล้ว หม้อเบลอเลยนะ
นี่อันนี้เอาไหมเนี่ย
ได้ปะล่ะ ได้
ต้องใช้มีด
เรานี่กินของสูงแล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างไม่กินกัน
ใช้มีด
เนี่ย โอ้เอาได้ไหมไม่รู้ อย่าไปกลัวมันเฮ้ย เฮ้ย เออ เอาไปต้มรสแล้วสับ
หาอีกอันที่เจ้าโก
ฮะ
หาอีกอันสิ
อันนั้นมัน
หาแบบเนี้ยเหรอ
<laughs> เนี่ยหาอย่างเงี้ย
นี่ไง มือแรงเยอะกว่าเนี้ย
ไหน
ไม่ของอายุเนี่ย ยุมาหักอันนี้ได้ไหมน่ะ
ฮะ
สองคนเราเนี่ย
ไหน
มาดูมาดู
เอาไปตามต้นไป
อันไหน
เนี่ย หรือต้องใช้มีดแล้ว
โอ้ยมันลงเม็ดถี่แล้วเนี่ย
โอ้ยมันต้องใช้มีด อันเนี้ย
เดี๋ยว
เราถึงต้องได้กินยอดๆมันไง
นี่ถ้ามันลงเยอะเดี๋ยวคุยเข้ารถไง
เออ หาเม็ดแล้วเนี่ย นี่เจ๊กอง
ไหน
มันเด็ดอันนี้ให้หน่อย เต็มมือ เอาไปวาง
ไหน
นี่แหวงอยู่เนี่ย เอายอดนะ โอ้เยอะแล้วเนี่ย
นี่อ่ะนี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม มันเหนียวเจ้าโก เขาตัดแล้วมันใช่ไม่ใช่เขาเอาไปแล้ว
เนี่ยไม่ใช่ก็หมด
อายุมันจะกินเหรอหน่อแบบนี้เหรอ
อืมต้มไงเอาไปต้ม
เดี๋ยวนี้ตัดออกหน่อยว่านี่ยาวเกิน
โอ้
เอาไปให้เจ๊เทืองต้ม
โอ้ โอ้ยุ่ง เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
อันนี้มันยาวเกิน
อืม แก่ก็ไม่เอา ไม่มีมีดนะเฉาะ
เออ โอ้ยตอนนี้พอกินแล้ว
เต็มเลย
ไหน
พี่มัดบอกว่า มันยังเล็กอยู่ อย่าเพิ่งไปหักมัน
ถึงป่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่นอนอเนี่ย
อ๋อไอเนี่ยหนอตุมๆเนี่ยนะ
เออ เดาใจเขาก่อน
ใช่วิบอม
อ้าวฝนตกหนาขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย พี่จ้าโอ้ยเจ้าโป
อะไร
อันนี้อ่ะ
เฮ้ย ลิงขึ้นกอไผ่
ลิง
โอ้ไม่ถือว่า
ลิงขึ้นกอไผ่
ลิง ถึงไหมน่ะ
เฮ้ย ตกมาไม่คุ้มนะมึง
เฮ้ยจะเพิ่งตกดิ
โอ้ยไม่ขึ้นดีกว่า
เออ ลงมา ปล่อยเขาเถอะ
โอ้ยอย่าเพิ่งตก
โอ้ย
เอายอดนี้เอายอดนี้
กอสุดท้ายอะกอสุดท้ายอะ มีโต๊ะ ตรงนี้มีโต๊ะเก้าอี้นั่งด้วย โอ้
มาแล้วมัด
มาเหรอ โอ้ยท่านพี่ฝ่าจะเสด็จ
อย่าลงจากรถที่ไหนได้กูไม่ลงก็เลยกูมาเก็บหน่อไม้จะหมดสวนแล้ว
โอ้ก็ดูรถเขาก่อนดิ สูงต่างกันเลยอะ
ตกใจก็ไม่ต้องตกเนี่ยมันจะหายเสือก็หลับโน่น
<laughs>
เฮ้ยขึ้นป่าไผ่มันบอกเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายรูปโพสขึ้นป่าไผ่ อ้าวไหน เฮ้ย
นี่ฝนลงไม่แรง
หนึ่งสองสาม นี่เอากูมั่ง <laughs> เนี่ยได้ป่ะ
แหมตกใจเลย
เต็ม
สวยป่ะเอากูมั่ง
เมื่อกี้มองเห็นชุดแหมตกใจเลย
เอามั่ง